สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับผู้เรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่การเรียนรู้แบบอิสระบน IUTS MOOC ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
IUTS MOOC
และต่อไปผู้เรียนจะได้พบกับหลักสูตรการผลิตสื่อวิดีโอโดยโปรแกรม DaVinci Resolve
ครับและถ้าเกิดว่าพี่มีประสบการณ์ในการใช้โปรแกรมมาบ้างแล้วล่ะครับ
และถ้าพี่ไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีพื้นฐานมาก่อนจะมีปัญหาอะไรไหมคะ
ค่ะ พี่แมน พี่ออมสินไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถึงแม้เราจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะ ก็มาเรียนรู้ไปพร้อมกันกับพวกเราเลยนะคะ พี่ออมสินพูดเกี่ยวกับรายละเอียดของวัตถุประสงค์หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของหลักสูตรการผลิตสื่อวิดีโอโดยการใช้โปรแกรม DaVinci Resolve นะคะ 1. เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาถึงหลักการเบื้องต้นของโปรแกรม DaVinci Resolve นะคะ 2. เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เครื่องมือพื้นฐานเบื้องต้นของโปรแกรม DaVinci Resolve 3. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติการทำ Insert ข้อความ ทำสีวิดีโอ การทำเอฟเฟกต์สื่อวิดีโอ และการ Insert ข้อความบรรยายวิดีโอได้ และ 4. เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาและเรียนรู้ถึงลิขสิทธิ์ในการนำสื่อมาตัดต่อ และทุกคนคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าหลักสูตรเนื้อหาของเรามีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวให้พี่แมนมาบอกต่อเลยนะคะ
ครับในส่วนของเนื้อหาในบทเรียนของเรานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 หน่วยการเรียนรู้นะครับ ซึ่งก็คือหน่วยที่1นะครับก็จะพูดถึงหลักการเบื้องต้นของโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบของการผลิตสื่อวิดีโอ ประโยชน์ ข้อจำกัดของโปรแกรม แล้วก็คุณสมบัติของโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับ และในหน่วยที่2นะครับก็คือเครื่องมือพื้นฐานเบื้องต้นของโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเนื้อหาการแนะนำเครื่องมือเบื้องต้นนะครับ จุดเด่นและความสามารถ เมนู คีย์ลัด แล้วก็การตัดต่อนะครับ รวมไปถึงการติดตั้งโปรแกรม DaVinci Resolve แล้วก็การ Import Export ของรูปภาพนะครับ หน่วยเรียนที่ 3 นะครับ ก็จะพูดถึงการ Insert ข้อความและก็การทำสีวิดีโอนะครับ โดยจะมีการทำ Transition and Tag การทำสีวิดีโอนะครับ หน่วยที่ 4 ก็จะว่าด้วยการทำเอฟเฟกในสื่อวิดีโอ ทั้งวิธีการทำ Zoom Transition แล้วก็การทำการ Call out นะครับ ในหน่วยเรียนที่ 5 นะครับ ก็จะใช้การ insert ข้อความบรรยายวิดีโอ นั่นก็คือการใส่ Subtitle นะครับ มาในส่วนของหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนะครับ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 จะพูดถึงลิขสิทธิ์ในการนำสื่อมาตัดต่อนะครับ ทั้งการละเมิดลิขสิทธิ์และข้อยกเว้นนะครับ ในส่วนของ การเรียนรู้ของเรานะครับ ก็จะมีทั้งแบบบททดสอบก่อนเรียน และก็บททดสอบหลังเรียนนะครับ และจะมีการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ด้วยนะครับ
เป็นไงกันบ้างคะ อยากเรียนกันแล้วใช่ไหมล่ะ
งั้น
งั้น
งั้นเรา
เราเจอ
มาเจอกันใน
มาเจอกันในบท
กันในบทเรียนนะ
บทเรียนนะคะ
เรียนนะคะ
ครับ